กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มาเล่น map 99 Day หรือ 99 วันนะครับผมนะการเอาชีวิตรอดให้นานที่สุดและการตามหาผู้สูญหายนะครับผมนะหลังจากที่เขาอัปเดตมาเมื่อ 2 วันที่แล้วครับผมนะเรามาดูซิว่ามันมีอะไรใหม่ๆหรือเปล่าครับผมนะไม่ว่าจะเป็นอาวุธหีบหรือของ item อะไรที่มันแปลกใหม่หรือเปล่าแล้วก็มาติดตามกันครับผมนะว่าเราเจอของใหม่หรือเปล่าอะไรครับผมนะการเริ่มต้นที่ดีก็คือการตั้งแคมป์นั่นแหละครับผมนะซึ่งแรกอะผมก็จะทำ challenge แบบไปตั้งแคมป์ครับผมนะแต่เราจะไปอยู่ที่บ้านซึ่งมันง่ายเกินไปครับผมนะเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าหากเราไม่ตั้งแคมป์เนี่ยยังไงเราตายอยู่แล้วครับผมนะไอ้ตุยอยู่แล้วครับผมนะแต่ถ้าหากเราตั้งแคมป์นะครับผมนะแล้วเราก็ไปอยู่ที่บ้านหลังใดหลังหนึ่งเหมือนเราอยู่ที่บ้านนะครับผมนะแล้วก็ ผีกวางก็ไม่สามารถเข้าบ้านได้อันนั้นมันก็ค่อนข้างโกงไปนั่นเองครับผมนะตอนนี้เราก็มีภารกิจก็คือตามหาผู้สูญหายอะไรประมาณนี้ซะมากกว่านะครับผมโอเคตอนนี้แมปเริ่มใหญ่แล้วครับผมนะแต่ว่าหลักๆแล้วเราก็ตั้งแบบไปหาผู้สูญหายหา item ใหม่ๆแล้วก็มาดูที่ว่ามีอะไรที่เขาอัปเดตมาบ้างอะไรครับผมนะก็เมื่อ2วันที่แล้วเขาอัปเดตมาก็น่าจะมีอะไรแปลกใหม่อุ้ยตอนนี้เราก็เจอหีบครับผมนะโอเคเราก็เปิดหีบไปกันเลยครับผมนะดูซิว่าเราจะได้อะไรครับผมนะลุ้นครับผมนะแต่ว่าเปิดนานมากเลยเฮ้ยเราได้ขวานดีครับผมนะถือว่าดีเลยครับผมนะเราได้ขวานดีเสร็จแล้วปุ๊บแอบซ้ายข้างขวามีอะไรหรือเปล่าผมน่าจะไม่ค่อยมีแล้วผมนะเราเจอนี่ผมนะเจอกรกับวิทยุพังๆอันหนึ่งนะครับผมนะก็การเก็บนี้ก็คือเราก็เก็บไว้เพื่อเป็นการอัพโต๊ะมาอัพเลเวลอะไรประมาณนี้ซะมากกว่านะผมนะกลางคืนใกล้จะมืดแล้วโอเคแต่ว่าขอเก็บถ่านเก็บหินกันก่อนนะผมนะคือเก็บทรัพยากรให้มากที่สุดอะไรประมาณนั้นนั่นเองครับตอนนี้พอเราเก็บทรัพยากรเสร็จแล้วปุ๊บก็อย่าลืมเก็บเนื้อนะครับผมนะเพราะว่าเรามีหลอดอาหารนะครับผมนะเพราะถ้าหากหลอดอาหารเราหมดนี่เราจะแบบเลือดลดครับผมนะซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ดีเนาะดังนั้นเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนิดนึงครับผมนะมีหลอดเลือดด้วยครับผมนะแต่ว่าข้อเสียก็คือ มันไม่มีหลอดวิ่งให้ครับผมนะถ้ามันมีหลอด แบบหลอดวิ่งหมดนี่ก็น่าจะลุ้นระทึกดีนะครับผมนะเวลาเราหนีผีกวางอะไรประมาณนี้เนาะก็ตอนนี้ก็สำรวจตอนมืดเลยครับผมเอ้ยเราเจอพัดลมเก็บพัดลมแล้วผมนะตอนนี้รีบหาทรัพยากรผ่านนะผมตอนนี้รีบหาทรัพยากรให้มากที่สุดเพื่อ ไปตามหาผู้สูญหายเนาะแต่ว่าจะเจอหมานะผมนะแล้วก็ตีเลยครับผมนะเพราะว่าอะไรเรามีขวานนะผมนะขวานดีครับผมนะชื่อมันก็ดีนะผมนะขวานดีเอาแหละเราก็เห็นเนื้อครับผมนะก็เราค่อยเก็บครับผมตอนนี้เปิดหีบกันก่อนว่าเราจะเจออะไรตอนนี้วันที่2แล้วนะครับเอาแหละอุ้ยเราเจอน้ำมันถือว่าดีเลยครับผมนะเก็บน้ำมันไปครับผมนะเพราะว่าจะได้ตั้งแคมป์ครับผมโอเคเราเลือกอะไรโอเคเนื้อเราทิ้งครับผมนะเราเอาแค่ทรัพยากรโอ้ดูดิครับแต่ว่าหลอดอาหารเราเนี่ยขึ้นหลอดแล้วเอ้ยต่ำกว่าขึ้นหลอดอีกครับผมนะเพราะว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมลืมดูหลอดอาหารนะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะลุ้นระทึก อยู่ครับผม ตอนนี้ก็หลังจากที่ไปแคมป์ปุ๊บครับผมนะแล้วก็กลับไป เก็บของแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผมโอเคแคมป์เริ่มใหญ่แล้วตอนนี้ก็มาปั่นนะผมนะให้มันมีทรัพยากรที่สามารถ craft ได้ครับผมนะตอนนี้ก็คือปืนไรเฟิลกับถ่าน2ก้อนเนาะก็เก็บไว้ครับผมนะเพื่อทำเชื้อเพลิงนะผม แล้วก็ใส่ไปเลยครับผมตอนนี้37ครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่ครับโอเคมาถึงฉากซีนแล้วครับผมนะอันนี้คือฉากซีนที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่ ผีกวางกำลังงำๆกับใครก็ไม่รู้ครับผมนะขอแบบเรียกแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งหน่อยครับผมนะถ้าพูดแบบกินเลยมันก็น่ากลัวอยู่อะไรประมาณนี้ครับตอนนี้เราก็ออกมาตามหาทรัพยากรตามเคยนะแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าหมาป่าของเราก็เริ่มค่อนข้างที่จะเยอะด้วยแล้วก็เห็นแคมป์อยู่ประมาณ 2-3 แคมป์เนาะแล้วก็เลยมุ่งหน้ามาตรงนี้ครับผมนะมาที่บ้านเนาะก่อนที่มาที่บ้านเราก็เลยมาเก็บแผ่นโลหะครับผมนะแล้วก็เข้าที่บ้านเลยว่าจะมีทรัพยากรอะไรพอนี่ผมมาหิวแล้วครับผมนะดังนั้นถ้าหากเราหิวนี่ก็คือเราอย่าวิ่งครับผมนะก็เลยกดหยุดวิ่งไปแล้วก็เดินช้าๆครับผมนะเพื่อเก็บอะไรผมนะเพื่อเก็บหลอดครับผมนะหลอดอาหารครับผมนะแล้วเราก็เจอหมาครับผมนะก็ตีหมา แล้วเราก็เก็บเนื้อหมามาครับผมนะแล้วเนื้อแม่ก็ดีดไปอยู่อีกตัวหนึ่งครับผมนะเราไม่สามารถเก็บได้ครับผมนะเพราะว่าเลือดเราต่ำกว่าครึ่งหลอดครับผมนะถ้าไปเก็บอีกทีหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะตุยได้ทันทีนั่นเองแหละครับตอนนี้ก็เก็บทรัพยากรในบ้านครับผมนะมีเก้าอี้มีไม้ก็เก็บที่เราสามารถเก็บได้นะครับผมนะเอาละก็เข้าห้องไปครับผมนะว่าจะเจออะไรหรือเปล่าดูแล้วก็เฮ้ยผมเจอน้ำมันเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเชื้อเพลิงที่ดีเลยครับผมนะสามารถที่ ทำให้แคมป์ไฟเราสว่างขึ้นนะครับผมนะแล้วเราก็เปิดหีบดูที่ว่าเราจะได้อะไรเปิดมาเอ้ยเราได้กล่องเมล็ดพันธุ์อันนี้น่าจะเป็นการปลูกครับผมนะก่อนปลูกแล้วก็ต้องมีไร่นาอะไรประมาณนี้ครับผมนะเขาเรียกว่าไร่นาหรือเปล่าวะ <laughs> อันนี้ผมก็สับสนเหมือนกันครับผมนะก็กลับมาเล่นในรอบสัปดาห์ที่2หรือ3นี่แหละครับผมนะอันนี้หิวครับผมนะผมวิ่งไม่ได้ครับผมนะแต่ถ้าหากมันมืดเมื่อไหร่ก็จบครับผมอันนี้ตัดมาตรงที่เรากับแคมป์แล้วนะครับผมนะตอนนี้หลอดอาหารก็ยังเหลือน้อยอยู่นะพุ่งตรงครับผมนะพอเรามาปุ๊บเอาแล้วเรากดเผลอใช้ครับผมนะเผลอใช้แล้วเราไม่มีไร่นาเอาจบแล้วก็ผมนะเสียของฟรีไปแล้วผมน่าเสียดายท่านจริงๆเลยครับเอาละครับผมหลังจากที่เรากดเมล็ดไปแล้วก็อึ้งไปชั่วขณะหนึ่งครับผมนะแล้วเราก็กินเนื้อครับผมนะซึ่งเราไม่สามารถที่จะย้อนคืนไปได้ครับผมนะเหมือนคนรักที่เราเขามากที่สุดแต่สุดท้ายเขาก็หนีเราไปครับผมเป็นไงครับผมนะมุกเสี่ยวมากเลยครับโอเคตอนนี้ผมก็เลยมาซื้อที่นอนนะผมนะคือผมอัปเกรดแล้วก็มาซื้อที่นอนเพื่อมาเพิ่มวันหนึ่งครับผมนะตอนนี้วันที่3แล้วเช้ามาน่าจะเป็นวันที่5ครับผมนะการที่เราซื้อที่นอนแล้วมาวางครับผมแล้วมันสามารถเพิ่มวันได้ครับผมนะแล้วก็ทำให้เราค่อนข้างที่จะแบบถึงวันที่เร็วๆขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้แหละตอนนี้ก็มาตัดต้นไม้รอให้อะไรครับผมนะรอให้พระอาทิตย์ขึ้นนั่นเองครับผมนะก็เก็บต้นไม้เก็บฟืนไปครับผมนะแต่ก็ ตอนนี้ก็คือสว่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะสว่างที่เรียบร้อยผมก็เจอน้ำมันเนี่ยผมนะก็เลยเก็บทรัพยากรที่เท่าที่มีแล้วก็หิวกันดีแล้วก็ผมนะแล้วผมก็วิ่งไปด้วยประเด็นเนี่ย กระพริบเลยครับผมนะผมกดหยุดวิ่งไปครับผมนะเปิดหีบไปครับผมว่าเราจะเจออะไรลุ้นครับผมลุ้นครับผมถ้าเจอแบบ การดีก็ดีโอ้เจอ เจอเครื่องแบบเนี่ย <laughs> โอเคเครื่องแบบก็ดีครับผมนะแต่ถ้าหากเราเจอเขาเรียกว่ากันเนาะ ถ้าหากเราพูดว่าปึ๊บเอ้ย เดี๋ยวพูดได้ผมพูดได้แน่นอนนะผมว่าถ้าหากเราเจอปืนนี่ก็ค่อนข้างที่จะดีครับผมนะแต่ว่าตอนนี้เราไม่เจอปืนนะแล้วเจอสุนัขตาแดงข้างในอื้ออื้ออื้อสามทีสามทีผมจะตุยวิ่งเลยครับผมวิ่งกลับบ้านแน่นอนเลยครับผมนะต่อให้หลอดอาหารหมดแค่ไหนก็ขอให้กลับบ้านได้ถึงครับผมนะโอเควิ่งไปเลยครับผมนะวิ่งแบบจิตตำรวจไปเลยผมไม่สนแล้วเกือบตุยครับผมนะหลอดอาหารก็ใกล้จะหมดหลอดเลือดก็ต่ำกว่าครึ่งโอ้โหดูสภาพผมสิครับผมนะแต่อย่างน้อยก็ได้เสื้อมาครับผมนะคุ้มไหมเนี่ยดูทรงแล้วก็คุ้มนะครับผมนะถ้าหากกลับแคมป์ถึงโอเคตอนนี้ถึงแคมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โล่งใจครับผมนะไม่งั้นผมตุยแน่นอนตอนนี้รีบมาย่างครับผมนะอันนี้ผมย่างไปที่เรียบร้อยแล้วกินนะโอ้ก็ยังหิวอยู่ดีครับผมนะก็เลยมาปั่นตรงนี้กันก่อนครับผมนะการเก็บทรัพยากรเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าหากเราไม่เก็บเนื้อมากินด้วยเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่แย่แน่นอนเลยครับผมนะนี่คือผมวางกับดักมาเลยครับผมนะสาเหตุที่ผมวางกับดักก็พูดตรงครับผมนะณขณะนั้นคือ ผมต้องไปข้างนอกครับผมนะ แปลว่าอะไรครับผมนะแปลว่าผมสั่งข้าวแก๊ปมากินครับผมนะแล้วเขาก็มาพอดีอะไรประมาณเนี่ยผมก็เลย มาวางกับดักไว้ครับผมนะเอาแหละมารอบขนาดนี้เกรงว่าเขามานี่ตุยแน่นอนนะครับผมนะเพราะเขาต้องเหยียบกับดักผมแน่นอนครับตอนนี้เอาแหละกลับมาที่นี่ครับผมนะก็เก็บทรัพยากรแล้วก็เจอหมากัดอีกแล้ว เราก็หนีครับผมเราพยายามหนีเอ้ยเราเจอเนี่ยผมนะแต่ก่อนที่จะเข้าไปก็ตีหมาดีนะหมามันตาธรรมดาครับผมนะแต่ถ้าหาตาแดงคือกัดเรา4ทีแล้วก็ตุยแล้วผมนะอันนี้กัดเรา3ทีเรายังไม่ตุยก็ถือว่าเราไปเฮ้ยเราเจออะไรไหมครับเฮ้ยเราเจอปืนถือว่าคุ้มนะครับผมนะปืนไรเฟิลนะผมนะเอาแหละเราก็สามารถอาจจะไปช่วยผู้สูญหายได้นะครับผมนะเพราะว่าเรามีปืนที่สามารถยิงไกลได้อันนั้นเป็นข้อดีแล้วมันไม่สามารถเก็บ2กระบอกได้ในไงครับผมนะมันเก็บได้แค่1กระบอกน่าเสียดายจริงครับณตอนนี้เราก็มีทรัพยากรแบบเพียงพอแล้วครับผมนะซึ่งเราขาดก็คืออะไรครับผมนะขาดหลอดอาหารครับผมนะเราก็ควรที่จะทำให้มีหลอดอาหารเต็มอะไรประมาณนี้แล้วก็มีกับดักบ้างอะไรครับผมนะแต่ว่ากับดักนี้ผมไม่แน่ใจว่าสามารถวางไว้นอกแคมป์ได้หรือเปล่าถ้าหาได้ผมก็จะทำกับดักเพื่อให้ไปแบบเพื่อให้คนป่ามาเหยียบกับดักแล้วเราก็วิ่งไปช่วย คนสูญหายถ้าแบบนี้ถ้ามากกว่าครับผมนะอันนี้ผมคิดนะแต่ว่าถามว่าผมทำได้ไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะเฮ้ยเราเจออันนี้ครับผมนะป่าไม้ ดูแล้วป่าน่าจะตายนะครับผมนะก็เข้าไปสำรวจดีกว่าเอาครับผมนะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามานะน่าจะถูกเพิ่มมาหรือเปล่านะครับผมนะหลังจากอัปเดตแน่นอนนะแต่ว่าเปิดมาแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมนะเฮ้ยผมเห็นอะไรนะแบบตาแดงอ่ะมันคืออะไรวะแต่ว่าเราต้องเดินสำรวจแล้วกลางคืนใกล้มาแล้วนี่ครับผมนี่ตาแดงคืออะไรเอ้ยแมงป่องนี่เองเฮ้ยแต่ว่าแมงป่องนี่ไม่แน่ใจว่าต่อยเจ็บหรือเปล่านะแต่รู้ทรงแล้วเอ้ย ตีผมแค่ครั้งเดียวเก็บตัวเยอะผมนะแล้วก็ถูกปืนยิงมาอีก เอื้อเหงื่อที่แทะเลยครับผมนะก็พยายามที่จะวิ่งหนีดีกว่าอ๋อโหมืดซะขนาดนี้รีบเลยดิครับผมนะแต่ว่าเราคิดว่าเราน่าจะวิ่งหนีพ้นแล้วล่ะอะไรประมาณนี้เนาะนอกจาก เป็นหมาป่าอะไรประมาณนี้ครับผมนะแต่ว่าที่เหลือเอ้ยอะไรตาอะไรอะเอ้ยอะไรแวบๆอ่ะไหนลองวิ่งไปดูที่มันคืออะไรโอ้โห หมีกวางนี่เองครับผมนะสะพายครับผมนะคิดว่าอะไรครับผม โดนไปตีทีหนึ่งครับผมครึ่งหลอดเลยครับผมนะหนีอย่างเดียวครับผมนะผมสู้ไม่ไหว <coughs> ผมน่าจะสู้ไม่ไหวครับผมนะเพราะเราไม่สามารถยิงเข้าได้นะ ขนาดยิงขนาดนี้ยังไม่เข้าเลยครับผมนะคิดเอาแล้วกันนะผมนะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้เนื้อมาครับผมนะไว้ทำกับข้าวกินนะ นี่ไงผมเดินกับดักตัวเองครับผมนะแต่ว่าช่างเถอะครับผมนะเพราะว่ามันลดได้แค่นิดเดียวเนาะอันนี้ก็เดินมาสำรวจอีกครับผมนะว่าเราจะเจออะไรอีกหรือเปล่าหาซ้ายหาขวาเอ้ยเราเจอสุนัขไม่พอครับผมนะเจอพี่กวางเจอพี่กวางไม่พอครับผมนะเจอหมาตาแดงตอนนี้มีสุนัข3ตัวที่วิ่งตามผมนะครับผมนะแล้วก็หมี ไม่ใช่กวางครับผมนะกวางเขาวิ่งหนีแล้ว นี่ติดเขาน่าจะติดแมวว่าผมนี่เดินยั่วเลยเดินยั่วเลยดูสิดูสิเจ๊ ตุยครับผม <laughs> จบแล้วครับผมนะถ้าหากใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะคลิปหน้าเป็นไงเราติดตามนะครับผมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ